โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมภูมินะครับวันนี้เราก็ไปอยู่กันในเกม The Street King นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้นะผมเป็นเกมแนวรถแข่งแบบ อ่าเขาเรียกยังไงเหมือนกับ Need for Speed อีกเกมหนึ่งเลยนะครับผมที่คล้ายๆกับ Need for Speed Heat นะครับผมที่ อ่าเขาเรียกยังไงมันเหมือนตรงที่ว่ามันสามารถแบบขับเล่นแบบอิสระได้ไปหาที่แข่งได้สามารถท้าคนอื่นแข่งได้อย่างนี้นะครับผมก็ เป็นอะไรที่ดีมากครับผมก็ผมเล่น Car Parking มานานแล้วแหละจนแบบรู้สึกว่าผู้ชมไม่ค่อยดูเกมนั้นเลยผมก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมนี้บ้างนะครับผมก็ ผมเล่นมาสักระยะแล้วแหละครับผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะก็ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเพิ่งโหลดมาเล่นนะผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานละนะครับ ก็กะว่าจะรอฟาร์มตังค์ให้ได้เยอะๆก่อนแล้วค่อยเอามาแบบทำคลิปนะครับเพราะว่าจะได้มีพร้อมในการรีวิวในการนู่นนั่นนี่แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมอะไรมากตังค์ก็ไม่ได้มีมากนะผม เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ได้รถมา ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินมาเรื่อยๆจนได้รถมาสองคันแล้วนะครับผมโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ อ่า เกมนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกเหมือนกันนะครับผมไม่น่าเบื่อเลยนะครับ ก็ผมเล่น Car Parking มาเยอะก็ดูว่าทุกคนจะเบื่อนี่นะผมผมได้เจ้านิสสัน Skyline GTR R สามสิบสี่ ของ ไบรอัน มาครอบครองเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ คันนี้ราคา ห้าหมื่น บาทนะครับผมแม่ก็เก็บนานพอสมควร เกมนี้นะครับผมจะบอกว่าเก็บตังค์ถึง หนึ่งหมื่น น่ะไม่ยากถ้าคุณขยันเล่นนะครับผมแต่ถ้าคุณขยันเรื่อยๆๆๆๆๆๆเนี่ยคุณก็จะสามารถแบบซื้อรถแบบนี้ได้นะครับผมแต่การที่เราจะได้คันนี้มาเนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนี่คือคันแรกที่ผมเล่นนะครับผมเป็นเจ้า Honda น่าจะเป็น Honda Civic นะครับผมไม่น่าใช่ City หรอกนะ นี่แหละคันนี้แหละตัวฟาร์มเงินที่ทำให้ผมได้เจ้า Skyline มาขับนะครับผมก็ไม่ได้อัพเครื่องไม่ได้แต่งเครื่องนะใส่แต่ไนตรัสกับเทอร์โบนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะครับ ลายนะครับผมไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะผมเพราะว่าเกมนี้นะผมแต่งลายแต่งสีฟรีนะครับผมโหลด suspension เตี้ยฟรีครับผมแต่เรื่องของชุดแต่ง ไฟนีออนเนี่ยต้องเสียเงินใช้นะครับผมสีในเรื่องของสีเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเสียตังค์ซื้อนะเนื่องจากว่ามันไม่มีเงินให้ชำระอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของสีนะ ว่าคุณสามารถเปลี่ยนสีได้ฟรีเลยเมื่อคุณไม่ถูกใจสีนี้คุณก็สามารถเปลี่ยนไปใช้สีอื่นได้นะครับผมโอเคภาพมาพอละล่ะไปเราเข้าไปในเกมเลยดีกว่า จี ที อาร์ นี่ผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน เครื่องก็ยังใส่เครื่องเดิมนะครับเทอร์โบก็ยังไม่ได้ติดเนี่ยตังก็เลยแค่พันกว่า เนี่ยเทอร์โบเราก็ยังไม่ได้ติดนะครับทุกคนเออ เทอร์โบเราก็ยังไม่ได้ติดนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเนี่ยเครื่องเดิมๆอืม ไม่ได้แรงอะไรมากเดี๋ยวผมจะติดเทอร์โบด้วยนะครับแต่ขอไปเก็บตังค์ก่อนละกัน ในตรัสก็ผมใส่เป็นแบบโอ้โหบอกเลยว่าโคตรนานอะ นานพอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวว่าในอนาคตน่าจะใส่เต็มเลยแหละห้าหมื่นเนี่ย ฮะ เครื่องยนต์ก็เครื่องเดิมนี่ เฮ้ยไม่ใช่เครื่องนี้ อันนี้เท่าไหร่เนี่ยสองหมื่นสองโอ้ไม่ได้ทำอะไรให้แรงขึ้นเลยสักนิด โอเคปะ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  ภาพมาเยอะผมยังจะไม่เล่นโหมด multiplayer นะครับเพราะว่าตอนนี้เน็ตหมดนะครับก็จะเล่นในโหมด single player ก่อนนะครับผมปะ โอเค เกมนี้จะบอกว่าเราไม่สามารถขับรถเร็วได้ตลอดนะเพราะเนื่องจากว่ามันจะมีตำรวจคอยแบบว่าอะไรอะ แบบวิ่งลาดตระเวนทั่วเมืองด้วยนะครับผมมันก็จะเสี่ยงให้เราโดนจับด้วย อีกอย่างคือถ้าเราโดนตำรวจจับได้นะก็จะถูกปรับเงินครับแล้วจำนวนที่ถูกปรับเงินครับผมบางครั้งก็อาจจะถ้าแบบว่าเราหลบหนีนานเกินไปเนี่ยมันก็จะถูกบังคับให้ปรับหมดตัวเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเราแบบว่าแบบถ้าเราหนีพ้นเราก็จะไม่โดนอะไรนะครับผมก็ตำรวจนะครับก็แนะนำว่าถ้าเจอเนี่ยให้ลดความเร็วลงให้ถึงที่สุดนะครับนะมา ไอ้ผมขออนุญาตปิดเสียงเกมเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นเกมหนึ่งที่ เสียงดังไม่แพ้ Car Parking เหมือนกันนะครับผม เอาซะกูปวดหูเลย ตอนนี้ผมเล่นเนื้อเรื่องได้ถึง ถึงตอนไหนแล้วนะผมถึงแบบ อ่า ผมผ่านตรงแข่ง ตรงสะพานมาแล้วนะผมผมก็จะไปเล่นกันต่อเลยนะครับ ไป นี่แหละเอาเจ้าสกายไลน์ไปถ้าผมเปิดเสียงมันจะติดลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ยเพราะว่าเกมมันมีเพลงครับผมไม่สามารถปิดเสียงเพลงได้ ไม่รู้เป็นอะไร ผมไม่สามารถปิดเสียงเพลงได้ทุกคน คือ แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าเราจะเจอตำรวจตอนไหนให้เราดูบนแผนที่ฮะถ้าเราเจอจุดดำๆที่มันเป็นแบบว่าจุดลูกศรมันของเราเนี่ยแล้วมันเป็นสีดำนะผมนั่นแหละคือตำรวจนะครับทุกคนก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกัน ส่วนมันก็จะมีนักซิ่งคนอื่นอยู่ในแมปด้วยนะครับผมแต่ว่าเป็นแบบจำพวก เอ ไอ นะครับที่เอาชื่อของคนออนไลน์เนี่ยมาใส่นะครับผมแล้วก็เอารถของคนนั้นมาแน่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 เห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีคนขับนะครับผมเนี่ยจุดเหลืองๆนี่คือคู่แข่งนะครับผมคู่แข่งต่างถิ่นนะครับก็เป็นคนนักซิ่งในเมืองนี้เหมือนกัน ผมผมขอเปิดเสียงนะ โอ้ย ผมว่า ผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะไม่ใช่อะไรหรอกขอเปิดเบาๆนะ โอเค มันปิดเพลงตรงไหนวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยว อ่าอันนี้ไหม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่การบังคับ อืมอันนี้การบังคับ อ่า music นี่ไง music เนี่ยปิดเลย โอเคเสียงเพลงหายไปแล้วครับทุกคน มาแล้วได้ยินเสียงเกมไหม ผมไม่กล้าเปิดดังกว่านี้เพราะว่าเสียงเกมมันดังกว่านะครับผม ไอ้ตรงนี้ผมแข่งไปแล้ว <laughs> กดทำไม ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเงินของผมเองนะครับก็ ผมยังไม่ได้เล่นโหมด hard หรือโหมดโหมดแบบ super hard นะครับผมหรือโคตรยากนั่นเองนะครับผมเฮ้ยตำรวจ โอ้ยเช็ดแล้วไงชิบหายแล้วนี่แหละครับตำรวจ เห็นไหมครับบนแผนที่เมื่อกี้เลยนะสดๆร้อนๆให้เห็นเลย โอเคครับเนี่ยเมื่อเราออกจากวงได้เนี่ยมันก็จะนับสิบวิให้เรารอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพ้นแล้วเราไม่ต้องวิ่งหนีต่อครับเราจอดนิ่งๆเลยเพราะว่าถ้าเผื่อว่าข้างหน้ามันจะมีตำรวจอีกคันหนึ่งครับ โอเคผมรอดละเฮ้ย โอ้โหไอโอ้โหนาย เกรงใจรถกูบ้างดิ มึงรู้ไหมในรถใคร โอ้โหมึงชน รถระดับตำนานไปได้ยังไง นะฮะก็เมื่อกี้น่าจะเป็น player นั่นแหละครับผม มาตรงนี้มีสองอันนะ เฮ้ยทุกคนมันมีจุดแข่งสองอัน ผมก็จะเล่นในโหมด normal ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่ชำนาญในทางมากพอนะครับแข่งกับใครเนี่ย ถ้าจะแข่งกับ ซูบารุนะครับผมแน่นอน ใช่ไหม อ่าใช่ครับผมซูบารุหรือ จี ที แปดหก กูก็ไม่รู้ด้วยนะ <laughs> เอ้ยเอาเบียดแม่งเลย <laughs> เบียดแม่งเลยเอามาดิมาดิ มา มาดิพอลวอลเกอร์กู <laughs> โอ้โหโอ้โหดูเส้นทาง โอ้โหเส้นอ่ะอันนี้เรียกทางแข่งแล้วฮะ <laughs> อันนี้เรียกทางแข่งแน่นะฮะ นี่เปิดในตัดไปสักนิดครับผม แต่ผมจะไม่ใช้เยอะนะเพราะว่ามันช้ายิ่งในตัดมีมากมันก็จะยิ่งชาร์จช้านะครับผมพอมันชาร์จแบบช้ามากๆมันก็ไม่ดีนะครับมันจะไม่มีในตัดไว้ให้วิ่งในทางที่เราต้องการนะครับผมก็จะเปิดให้มันเล็กๆน้อยๆหน่อย โอ้ย วิ่งตามมาเลยวะ drift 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 ขึ้นเขาฮะ drift ขึ้นเขาเพราะแม่งเขานี่ทางโค้งเยอะชิบหายนะทุกคน เยอะจริงนะเขาเนี่ยทางโค้งนะครับดูดิ ขึ้นมาแม่งปาดซ้ายปาดขวากันเลยทีเดียวเชียวฮะไปต่อกันเลยนะครับพี่น้องไปฮะ โอ้ไบรอันกู <laughs> โอ้ไบรอันผมไปละ กูจะรอดไหมเนี่ย ผมจะรอดถึงบนเขาไหม มาดิ ตามกูทันก็ขึ้นมามาเลยไม่กลัวหรอกนะ ก็อย่าไปท้าผิดคนกันละกันนะครับผมเพราะว่า เอ ไอ ไม่ได้ว่าจะขับแค่รถแบบจำพวกรถ เจ ดี เอ็ม หรือแบบรถบ้านๆนะผมเพราะว่ามันจะขับแบบพวกรถ muscle car รถสปอร์ตก็มีนะผมยิ่งเรา up level รถเราขึ้นไปมากเท่าไหร่หรือว่าเรามีรถแรงมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่ง เอ ไอ ทุกคน เอ ไอ ทุกคนเออเออทุกคนนั่นแหละ ก็จะยิ่งมีรถแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอย่างผมเคยเจอมัสแตงนะครับผมก็ลองท้าไปแล้วก็ไม่สามารถสู้ได้นะครับก็เลยเสียตังค์ให้เขาไปนะครับ การแข่งกับ เอ ไอ ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่เสียนะผมเสียตังค์ให้มันไปพันหนึ่งอะ <laughs> เอ้ยแต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยก็หาฟาร์มหาเงินได้นะผมผมไม่ได้เสียดายเรื่องเงินมากหรอกผมเสียดายรถมากกว่านะครับผมถ้าแบบว่ามันมีแบบ ตำรวจแบบว่าจับเราได้แล้วเราโดนยึดรถเนี่ยผมเสียดายรถเลยนะ เออ เกมนี้ถามว่ามีรถเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็มีความท้าทายใหม่ๆให้เราได้เผชิญอยู่ตลอดเวลานะผมก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับผมซึ่งผมชอบมากนะครับว่าผมอะไม่ต้องการสิ่งเก่าๆนะครับผมผมมักจะต้องการแบบว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เอเราขับไปกันต่อเลยระหว่างแข่งแล้วก็ระวังรถ เอ็น พี ซี ที่มันขับไปขับมาด้วยนะครับผมแบบพวกรถแบบ รถชาวบ้านนะเออ ระวังด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบขับสวนมา ยกตัวอย่างเช่นคันสีน้ำเงินคันนี้ ไปฮะ โอเค เกมนี้ดาวน์โหลดฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์ครับ ก็เกมไหนที่ผมเล่นนะผมเป็นเกมฟรีทุกเกมนะครับผม ไม่มีเกมเสียตังค์เลยสักเกมนะครับก็ถ้าเป็นเกมเสียตังค์ผมก็จะไปโหลดในในใน Google นะครับผม โอเคมา นี่แหละดิฟขึ้นเขาครับทุกคนแน่ ที่จะขับสวนลงมาชนฉันสิโอ้เกือบแล้วไง ในตัดมันก็เต็มได้ครับผมถ้าเราเล่นไปเพลินๆโดยที่ไม่กดมันเลยอะ ไฟนี้ทุกคนเห็นไฟนีออนใต้ท้องรถผมไหม <laughs> มันเปิดอยู่นะแต่ว่าผมผมปิดมันไม่ได้นะครับผม มันใส่แล้วมันก็ใส่มาเลยนะครับไฟนีออนนะครับผมราคา ห้าพัน บาทนะครับผมถือว่าโคตรแพงเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเกมนี้มันเก็บตังค์ได้สูงสุดก็ เท่าที่สูงสุดที่ผมเคยเก็บได้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนะผมแต่ผมจำไม่ได้แล้วด่านไหนนะครับ ซึ่งมันก็เกี่ยวอยู่ที่ความยากความง่ายของด่านด้วยถ้าเราจะปรับเป็นยากสุดแล้วก็ยิ่งได้เงินเยอะนะครับผมนี่นะครับผมเราก็ได้ค่าตอบแทนมา ครับ ยิ่งอ่าเราเลือกระดับความยากยากสุดเนี่ยเราก็จะได้เงินมากนะครับผมมากที่สุดเท่าที่มันจะมากได้นะครับถ้าเราทำเวลาดีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผม ตอนนี้คือผมเล่นเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามบทมันอยู่นะครับผมผมไม่ได้แบบว่า ไปเล่นแบบตามอำเภอใจนะครับ ผมจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้เสร็จก่อนแล้วก็จะมาเปิดตัวจริงนะครับผม ถามว่าทำไมผมไม่เล่นตอนตั้งแต่เริ่มเลยเพราะว่าผม คือผมต้องเป็นคนที่แบบเช็คเกมก่อนที่เราจะอัดคลิปนะครับถ้าผมไม่เช็คเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผมหัวร้อนขึ้นนะผมซึ่งผมไม่อยากหัวร้อนนะครับ ก็อย่างเช่นอ่าผมไม่ถนัดเกมดิฟรถก็จริงแต่ว่าผมก็เคยโหลดมาเล่นนะครับผมก็เป็นเกมหนึ่งอ่ะเป็นเกมอะไรสักเกมนี่แหละ เมื่อกี้มี บี เอ็ม ขับผ่านเราไปครับ แล้วเขาจะให้เราไปไหนทำไมเขาถึงให้เรากลับลงเขา เฮ้ยสองคันนี้แข่งกันแน่เลยมันขับผ่านผมไปเนี่ยเนี่ยสองคันเนี้ย เนี่ยคันนี้คันนึงกับคันนี้คันนึงผมว่ามันแข่งกันแน่เลยว่ะ เอ ไอ มันก็สามารถแข่งกันได้ถ้ามันเจอกันนะครับผม มันก็จะท้าแข่งกันเลยนะผมแต่ว่าเราจะไม่สามารถเห็นตอนที่มันเริ่มเกมกันได้นะครับ ก็คือเมื่อมันท้าแข่งกันเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะขับตามใกล้ๆกันนะครับผมถ้าแบบว่า ถ้ามันไม่ได้ท้าแข่งกันมันก็จะแยกทางกันไปนะครับผม นั่นแหละไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่จะสามารถท้ามันแข่งได้แต่ระหว่างที่มันแข่งกันแล้วก็ไปแข่งแทรกได้นะครับทุกคน ว่าเรามีสิทธิ์ โอเคไปเฮ้ยอะไรข้างหน้าตำรวจเหรอไม่ใช่เอ้าตะเลิดทางกูมัวแต่ดูไม่ได้ดูแผนที่ โอ้ยสภาพเละเทะหมดแล้วเดี๋ยวผมหาร้านซ่อมก่อน โหกูตะเลิดมาโคตรไกล โว้ผมต้องกลับมาตรงนี้เหรอ เออมันมีสองจุดเดี๋ยวผมไปซ่อมก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถพัง ไปซ่อมก่อน เดี๋ยวรถพังนะครับทุกคน เออ โอ้เกือบ ทางไหนดีก็ ผมผมผมตัดไปทางนี้เลยดีกว่าง่ายดี เบรกก่อนเบรกก่อน เกมนี้ล้อมันจะปัดมันก็ปัดนะแล้วเวลาชนแล้วเนี่ยมันก็หยุดจริงๆเลยนะ มาทางนี้แล้วก็ เข้าโค้งนี้ เอ้ยโอ้โห กูเก่าว่าจะดิฟสวยๆแม่ดันชนขอบทางซะงั้น มีคนอยู่ด้านหน้าเราฮะแต่เราจะไม่ท้าเขาแข่งฮะ ว่า เจ ดี เอ็ม สู้ Muscle Car ไม่ได้นะผมถ้าเขาเกิดขึ้นมาเป็นมัดแตงนี่ชิคหายเลยนะฮะ ผมเจอแล้วมัดแตงตัวจริงโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอ่ะ เอาถ้าผมแบบตามมันไม่ทันเลยอ่ะ โอเคปะเราก็กลับไปจุดเดิมครับ ไม่ใช่จุดนี้นะจุดนี้มันเป็นจุดตั้งแต่แรกที่ผมแข่งนู่นแหละตั้งแต่ตอนที่ผมยังใช้ Honda อยู่ ถามว่า Honda คันนั้นแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงฮะแต่ว่ามันจะไปแรงช่วงท้ายๆฮะถ้าถ้าไม่ชนนะ ถ้าไม่ชนแล้วบวกกับไนตัสที่ผมใส่เอาไว้อะเออมันแรงนะผม ผมไม่รู้นะเราสามารถขายรถทิ้งได้หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่อยากขายหรอก จริงแต่ถ้าเวลาไหนที่แบบมันต้องการแบบจริงๆอ่ะผมอาจจะขายมันออกนะครับถ้ามันขายได้นะ รถแท็กซี่รถอะไรเต็มเลย ถ้ารถเราพังผมไม่รู้นะว่าพังแล้วมันจะเป็นไงมันจะเอารถกลับมาได้หรือว่าเราจะเสียรถไปตลอดกาลเลยก็ไม่รู้นะผม ผมนี่แหละเพราะงั้นผมถึงจะเข้าร้านซ่อมบ่อยๆนะครับเมื่อเห็นว่าขีดแดงของรถเนี่ยมันลดลงนะครับ เฮ้ย อู้ ผมงัดคนปิว โอ้แล้วแม่งคว่ำอยู่ <laughs> เฮ้ยมีคนขับตามผมมา อ่ะเอาให้เขาแซงเราไปก่อน นะครับ โหผมงัดคนปิวฮะทุกคน ปิวเลยเมื่อกี้สุดยอด เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ดิฟแล้วกดเบรกกดเลี้ยวไปด้วยครับผมเกมนี้ก็ดิฟง่ายๆครับผมแต่ถ้าเรากดเบรกนานเกินไปมันก็จะกลายเป็นว่าเราอะเสียหลักแทน อือหือดิฟใกล้กับแพงเกินไป อือหืออือหือ อืมค่อยๆไป ได้ข่าวว่าทางสะพานอยู่ทางนู้นทำไมกูมาโผล่ตรงนี้วะ อ๋อ มันเป็นทางมานี่แหละครับ ถูกแล้ว <laughs> ไป ตรงนี้ขีดมันก็ลดแล้วแหละ ลดนิดนึง แต่ว่าผมก็จะซ่อมนะครับผม ผมรักรถแค่ไหนลองคิดดู คันนี้แม่งราคาห้าหมื่นผมก็ต้องขับสมกับที่ว่าผมไปเสียเวลาฟาร์มมาเป็นแบบ โอ้ผมนั่งฟาร์มทั้งคืนอะ จริงๆก็ไม่ทั้งคืนหรอก เพิ่งได้วันนี้นะครับผม <laughs> เพิ่งได้วันนี้เอง นี่แหละร้านซ่อม เขาก็ขับผ่านนี้ เออ นี่แหละ ผมไม่รู้นะมันจำกัดการซ่อมหรือเปล่า ไปไปไป จุดนี้ใช่ปะจุดไหนวะ อ๋อ จุดนู้น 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 นี่ครับทุกคน จุดนี้ เพไดดี โอเคฮะ เราต้องมาแข่งกับใครครับเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย อยู่ดีเขามามาเบียดเราฮะทุกคนปะ ต้องแข่งกับเขา ไปเลยฮะทุกคน ไม่เสียเวลาเลยตรงนี้ทางโค้ง ดริฟไปหนึ่งทีดริฟไปอีกที นี่เสย <laughs> เสยเสย นี่ดิฟไป ผมขอกอความเร็วตรงนี้นะครับผม เพราะเนื่องจากว่าผมต้องการ ก็ไม่ใช่อะไร พ่อกับแม่ผมกลับมาแล้ว ผมอยากจะเงียบนะครับ โอเค งั้นผมขอใส่เพลงตรงนี้แล้วกัน อ้าว ถึงเส้นชัยแล้วไม่ต้องหรอก <laughs> ถึงเส้นชัยแล้วทุกคน มาละ ชนะแล้ว ได้ตังค์เท่าไหร่ ฮั่นนอพันเดียว <laughs> โอ้โห ใจร้าย โอ้เราแข่งมา แทบตายให้พันเดียว แม่ผู้พัฒนาฮะ จิตใจคุณทำ <laughs> หยอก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเขามากระทืบกูถึงบ้านไม่เอา <laughs> เฮ้ยกระจกแตกเหรอ เฮ้ยทุกคนรถผมได้รับความเสียหาย <laughs> อุ้ยโคนิกเซก กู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 ไม่แข่งกูไม่แข่งไปดีกว่าเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นมาฮะเมื่อกี้โคนิกเซกขับผ่านเลย เห็นไหมคันสีขาวๆเมื่อกี้ ผมไม่แข่งแน่นอนเจอแลมโบยังมาเจอโคนิกเซกต่ออีกนะครับ นี่ไม่เคยเจอซูปราเลยนะผมในเมืองนี้ โตโยต้าซูปราที่มีมันก็จะมีซูปรารุ่นเก่า แล้วก็จะมีซูปราในปี สองพันสิบเก้า นะครับทุกคน จะปี สองพันสิบเก้า มั้ง สนามนี้เหรอ ดาวทาว เอากลางคืนซะด้วย เอา normal ก่อนละกันทุกคน ผมยังไม่รู้ทางนะครับทุกคน ถ้าไปเล่น hard นี่คือ โห ยังไงก็แพ้ ผมกดข้ามไปแล้วกัน พราย ใช่ไหม ผมอ่านชื่อเขาถูกใช่ไหม เขาแข่งกันแบบนี้ ก็มาดิ แข่งกันแบบนี้ เออ แข่งแบบนี้ผมถนัดเลยแหละ เออ มาดิ แข่งอ้อมใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะใช่ สองรอบไปด้วย แข่งอ้อมนี่แหละกูไม่ค่อยชอบอะ ผมชอบแข่งแบบว่า แข่งแบบไปถึงจุดหมายมากกว่า <gasps> โอ้โห เฉียดฉิวฮะ ทุกคน เฮ้ยโค้ง หักเลี้ยว หักเลี้ยว ดิฟโชว์ไปหนึ่งสเต็ป เปิดในตัดต่อยาวๆ โอ้โห สเต็ปนี้เอาไปใช้ได้ฮะ ไปฮะ ยาวๆฮะทางนี้ เราอย่ามั่นใจเต็มร้อยว่าเราจะชนะนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าเราเสียหลักขึ้นมานะฮะ การที่เรามั่นใจมากๆมันก็ไม่ดีเหมือนกัน นี่แหละทางโค้งมันต้องรู้จักผ่อนนะทุกคน ไม่ใช่ว่าอะไรก็จม จมคันเร่งอย่างเดียวไม่ใช่นะผมเราต้องผ่อนด้วย โอ้ให้ให้ให้แข่งสองรอบมึงยังไม่ถึงเส้นชัยกูเลย อันนี้นะครับทางเลี้ยวผมก็ต้องเบรก เพราะว่าไอ้ทางเลี้ยวนี่แหละมันเป็นจุดอันตราย แล้วก็เป็นจุดที่ช่วยเราพลิกสถานการณ์ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เป็นจุดอันตรายที่เราพลาดเองครับ ถ้าเราพลาดเองคือมันจะเป็นจุดโชคร้ายของเรานะครับผม ก็คือแบบสมมุติถ้าเราชนแบบขอบทางแล้วเราไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย คือจุดจบเลยนะ ดูข้างหลัง เชียร์มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้ว คือลมทุกข้างหน้าระวัง ทางโค้งผมมักจะไม่ค่อยขับเร็วนะ ถ้าผมไม่ร้อน อุ้ย นี่แหละ ขอละเส้นกลางอย่าอย่าให้มีใครขับสวนมานะ โอ้ดี รอดตัวไปเรา <laughs> รอดตัวไป ไหน ครับ นี่แหละ นี่นะผมถ้าชนอย่างนี้คือมันแบบ นี่แหละเสียหลักแล้ว ชิบหายแล้วไง แต่ไม่เป็นไร เราขับ จี ที อาร์ ฮะ กลัวอะไรล่ะ กลัวอย่าแค่ว่าอย่าชนก็พอนะผม เนี่ยถ้าผมเอา Honda มามีสิทธิ์แพ้นะครับ แต่ถ้าผมเอา จี ที อาร์ มาเนี่ย มีสิทธิ์ชนะ ว่าเครื่องเดิมๆมันก็แรงอยู่แล้วนะ ผมไม่จำเป็นจะต้องไปแต่งเครื่องเพิ่มก็ได้ แต่ถ้าจะโค่นมัดแต่งให้ได้ต้องไปแต่งเครื่องเพิ่มนะครับ ไปใส่เครื่อง วี สิบ มาเลยอะ <laughs> ผมว่าวิ่งทีรถระเบิดกันพอดีนะครับ เออเว้ยนึกว่าจะจะพลาด <laughs> ตกใจ อู้เมื่อกี้ใจหายวับเลยครับผม ว่ามันมีคันนึงตามหลังเราอยู่ ถึงตามไม่ไกลแต่มันเห็นชื่อนะทุกคนผมก็มักจะระแวงนะผมถ้าเห็นชื่อใครอ่ะ นี่แหละถ้าผมพลาดมากไม่ดีมันจะเห็นแบบนี่แหละชนะแล้วทุกคน เปิดตาเข้าเส้นชัยสวยๆ โอ้โหอ้าว <laughs> ไอ้ยี่จะเข้าดีๆสักหน่อยชนซะงั้นโอ้โหได้สองพันเลยเหรอ สองพันก็ถือว่าเยอะนะ เดี๋ยว ก่อน ก่อนไปสนามต่อไปฮะ ขอที่ซ่อมรถด่วน <laughs> เฮ้ย ผมอยู่ส่วนไหนของเมืองเนี่ยแป๊บนึงนะ อ๋ออยู่ส่วนนี้ก็วิ่งตัดไปนี่ก็ถึงแล้ว นะ เราเปลี่ยนรถระหว่างนี้ได้แต่ว่าผมไม่เอาซีวิกออกมาขับแน่นอนเพราะว่าหนีตำรวจ ถึงหนีตำรวจพ้นแต่ว่ามันหนีช้าครับทุกคน แล้ววิ่งไปก็มักจะเจอตำรวจตลอดด้วย เนี่ยหน้าสอนอ รถตำรวจจอดเต็มเลยโอ้ เฮ้ยคุณขับรถไงของคุณเนี่ย อย่าไปว่าคนอื่นดิมึงอะขับไปชนเขาแทนเขาขับอยู่มึงก็เห็น โอเค โอเคเออเหอะชนอีกทีหนึ่งกูเพิ่งซ่อมมาหยกๆอย่าแหลกอย่าแหลกเกมนี้มีปัญหาในโทรศัพท์ผมอย่างหนึ่งก็คือมันแหลกด้วยแล้วอีกอย่างคือ บางสถานการณ์ฮะมันกดอะไรไม่ได้เลย เอ้ยโอ้โหหน้ากูยุบไปอีกแล้ว เฮ้ย เกมนี้ผมเร่งได้ไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงสักทียกเว้นแต่จะได้ซื้อรถใหม่นี่แหละ เอารถแรงๆนะผมไม่อยากแต่งเครื่องครับทุกคนเพราะว่ามันเครื่องมันแพงกว่ารถอีก ไปทางไหนเนี่ยให้ตรงไปเลยเหรอโอเคตรงไปเลยก็ตรงครับผม อ๋อนี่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  เห็นละ โอเคเห็นละ Fresh Air คืออะไรวะ จะให้กูไปแข่งในสนามบินเหรอ ไม่เอานะ มันไม่มีสนามบินไม่ใช่เหรอ ว่าน่าจะแข่งบนถนนหลวงทั่วไปนี่แหละครับทุกคน กี่นาทีละ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวแข่งตานี้จบแล้วผมจะปิดคลิปแล้วกันว่าถ้าคลิปยาวเกินผมจะว่าผมจะตัดต่อไม่หมดนะครับทุกคน อ่าตัดเลยกัน กดตัดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ <laughs> ได้แข่งกับใครอ่ะ เฮ้ยเราได้แข่งกับรถอะไรอ่ะ เราได้แข่งกับรถอะไรอ่ะทุกคน ไม่ดีแน่อย่างนี้ไม่ดีแน่ อย่างนี้ไม่ดีแน่ทุกคน อุ้ยรถเยอะด้วย อย่าแหลกอย่าแหลกนี่แหละทางโค้งนี่แหละ เราได้แข่งกับอะไรอ่ะ เหมือนว่าจะเป็นซูปรานะครับหรือไม่ก็ มิตซูนะครับผม ไม่รู้แหละมิซูมิชิหรือเปล่า ขับไปก่อน ขับไม่ตรงเส้นม่วงก็ไม่เป็นไรครับทุกคน เราขับทางนี้ดีกว่า เราจะไม่ขับทางที่รถมันย้อนศรเรามา อุ้ยแต่มันจะแซงเราแล้วอู้แซงว่ะ อู้ในตัดมันแรงมาก มาดิมันเปิดในตัดก็มีเหมือนกัน อุ้ยแต่มันเปิดยาวกว่าเราเลยอ่ะ อู้ รถมึงนี่แรงเกินละมาด้าเปล่าวะ โอเคไป ยาวๆให้ยาวๆทางตรงเนี่ยยาวๆเลยระวังรถด้วย เสียวยางกูระเบิดเนี่ยแหละ <laughs> โค้งแล้ววะ ไม่ได้ไม่ได้ต้องช้าฮะระหว่างการแข่งก็ระวังตำรวจด้วยละกันบางทีมันอาจจะมีโผล่เข้ามา ก็ไม่รู้นะว่าจะเข้ามาเสือกทำไม ก็รู้เขาแข่งกันอยู่ยังจะเข้ามาเนาะ อันนี้น่าจะเป็นบอสเวฟอีกที่หนึ่งนะครับผมที่ผมจะต้องผ่านแล้วอาจจะได้เงินเยอะ โอ้โหรถบรรทุกรถบรรทุกโอ้ โห ถึงผมขับ จี ที อาร์ แต่ผมก็ยังกลัวแพ้อยู่เหมือนกันนะครับผม ไม่ได้มั่นใจเลยว่าจะชนะเต็มร้อยนะครับ นี่ไงมันให้ผมมาเมืองใหม่แล้วแสดงว่านั่นแหละบอสอีกคนหนึ่งนะครับ บอสอีกตัวหนึ่งเลยแหละเนี่ย โอเคนี่แหละทางโค้งอ่ะผมไม่ชอบเลย ที่ชอบมีรถย้อนศรมา โอเค ใจเย็นดิ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไปเรื่อยๆครับ เนี่ยไบรอันเป็นไงล่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยเกือบ เฮ้ยเส้นทางนี้มันตอนเริ่มเกมที่เราเห็นใช่ไหม ในที่เราก่อนจะเข้ามาเส้นชัยข้างในเส้นชัยข้างหน้าเส้นชัยข้างหน้าเปิดได้ตัดเข้าโอ้โหสวยงาม โอ้ย เท่าไหร่โอ้สามพันนีดแค่ เพราะถ้าผมเล่นระดับ hard นี่ผมว่าได้เยอะอยู่อะ อ้าวให้กลับไปไหนอีกเนี่ย <laughs> ให้ผมเล่นแล้วก็ให้กลับไป <laughs> What the fuck กันเลยทีเดียวเชียว ผมอาจจะแต่งลายไม่เท่ากันนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้รู้แบบ นี้มาก มันจะแต่งไม่เหมือนก็ได้นะผมแต่งได้เท่านี้จริงๆแต่งได้มากสุดเท่านี้จริงๆนะครับ ก็แต่งเพิ่มได้แหละแต่ผม ขี้เกียจแต่งแล้วเดี๋ยวมันไม่เหมือนนะครับ นี่แหละไอตัวกล้องนี่แหละมันจะเป็นที่บอกว่าตำมันจะเป็นที่บอกตำรวจว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ฉะนั้น ระวังด้วยแล้วกัน มันจะถ่ายความเร็วเราครับผม แต่ผมไม่แคร์เรื่องกล้องอยู่แล้วผมไม่สนใจมันหรอก ไหนไหนไหนจุดเฮ้ยจุดเดียวทางเข้าอย่างงี้ ว้าเลี้ยวเข้าสวนข้าวโพด ลุงนี้กูซื้อรถแรลลี่มาขับดีกว่า <laughs> ก็ไหนว่ามึงแข่งตานั้นจบแล้วมึงจะไอ้นี่เลยวะ โอเค งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะ ที่สำคัญเลยนะผม ใครอยากเล่นเกมนี้นะผมไปหาโหลดได้ทาง Play Store เลยนะครับผมเป็นเกมฟรีนะ The Steel King นะครับผมไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ โอเค ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว episode ต่อไปหรือ อี พี ต่อไปเนี่ยผมจะมาเล่นด่านนี้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงจะมีความท้าทายยากขนาดไหนนะครับผมโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าอยากดู part ต่อไปนะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอ้าวสวัสดีเพื่อนไปไหนอ่ะ อ๋อมีคนขับมาแถวนี้ด้วยครับโอเค ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ